Today I want to talk with you about an important topic. I will go in front of the International Court.
วันนี้ข้าพเจ้ามีเรื่องสำคัญที่จะแจ้งให้ทุกท่านทราบว่า ข้าพเจ้าจะเดินทางไปขึ้นศาลอาญาระหว่างประเทศ เพราะข้าพเจ้าเป็นผู้สั่งการให้อุ้มฆ่านายวันเฉลิมสัตย์ศักดิ์สิทธิ์ ข้าพเจ้าขอประกาศยกเลิกระบอบกษัตริย์ในประเทศไทย และนับจากนี้ไปขอให้พสกนิกรที่รักของข้าพเจ้า จงเลือกผู้นำของตัวเอง ผู้นำที่อุทิศตนเพื่อความเจริญของชาติ ขอประกาศให้หน่วยราชการในพระองค์สิ้นสุดหน้าที่ ทั้งนี้ประกาศคำสั่งต่างๆในรัชสมัยของข้าพเจ้า ให้ถือเป็นโมฆะทั้งหมด ขอให้พสกนิกรไทยอยู่ด้วยความสงบสันติ และร่วมกันขับเคลื่อนประเทศด้วยระบอบประชาธิปไตย ส่วนข้าพเจ้าก็จะย้ายไปอยู่ที่เยอรมนีเพื่อดูแลครอบครัวของข้าพเจ้า กบฏเกิดจากความหวัง หากกองทัพไม่ยอมให้ประชาชนใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้ง การปฏิวัติโดยประชาชนก็จะเริ่มต้นขึ้น ขอให้พลังจงสถิตอยู่กับทุกท่านเทอญ